ก็ยังถ้าเบิ่งว่าตัดแล้วจังมือเขาสิขึ้นนะครับ หรือตัดจำปานนี่ เขาสูงเขางามปานนี่ตัดทิ่มเนี่ยมันสิขึ้นในบ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามกันแล้วกันครับว่า ตัดแล้วจักมือเขาสิขึ้น ตัดแล้วจักมือมันสิตายบ่นะครับ มันสิเป็นจังไดนะครับ ปีนี้ผมสิลดค่าปุ๋ย เคมีครับ ปีนี้ ปุ๋ยยูเรียแพงครับ สอบละพันกว่าบาท ปุ๋ยต่างๆก็แพงหมดเลยล่ะ อ่า ก็เลยสิว่าได้ใส่ปุ๋ยยูเรียครับปีนี้ เพราะว่าใส่โตมันเลี้ยงมันเองครับ เฟื่องนะครับเพราะเขาไถกบต่อเฟื่องแต่ฤดูแล้งนะครับ เฟื่องเน่ามันก็สิเป็นอาหารเป็นยูเรีย อาหารบำรุงลำต้นบำรุงใบนะครับ บำรุงรากต่างๆ ตัวนี้ตัดลงไปอีกนะครับ เทิงหญ้าเทิงเขานะครับม้วนลงใส่กันก็เน่า ก็เลี้ยงใบเลี้ยงต้นคือกันนะครับ ก็ตัวนี้สิอยู่ได้ประมาณสองเดือน นะครับสองเดือนสองเดือนก็กลัวสามเดือนด้วยซ้ำนะครับ เขียว อ่ะจะมาเบิ่งกันกันแล้วกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รับฟังอยู่ทางบ้านทราบ <laughs> อ่ะครับสำหรับมื้อนี้วันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็เข้า สู่ฤดูฝนฤดูทับหน้า นะครับ ก็ฝนฟ้าตกลงมาเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ ไร่นาก็ชุ่มชื้น สำหรับข้าวในนาที่หว่านไว้ตั้งแต่หว่านไว้ตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มิถุนากรกฎาคม เดือนกว่าๆนะครับ ก็ หญ้าผือหญ้าผือหน้าครับพี่น้องหญ้าผือหน้าเป็นตัวสัญลักษณ์ที่บอกว่า พอตัดบ่พอตัดซ้ำใดนะครับหญ้าผือหน้าเหลืองแล้วก็ลงมือตัดเลยนะครับ ปีนี้ เห็นหน้าอินทรีย์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า สินค้าอย่างต่างๆก็แพงเบิดนะครับเนื่องจากน้ำมันแพงนะครับน้ำมันแพง ปุ๋ยก็แพงนะครับ ตกสอบละเกือบ สองพัน คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลดการใส่ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยยูเรีย ที่สร้างใบสร้าง ต้นลำต้นมาเนี่ยนะครับ เขาบ่จำเป็นต้องใส่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเบื้องต้นก็ ก่อนหน้านี้ก็ไถกบต่อเฟืองนะครับไถกบต่อเฟืองก็สิเฮ็ดให้มีฝุ่นมีปุ๋ยในดินเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ หลังจากเขาหว่านเขามาแล้วนะครับประมาณเดือนกว่าๆ เขาก็มาตัดหญ้าตัดเขาลงนะครับซึ่งวิธีการตัดตัดให้สั้นที่สุดนะครับให้เหลือสั้นที่สุดนะครับ แม่นแท้ค่ะบ่มีน้ำนี่ตัดจำดินเลยนะครับตัดจำดินเลยให้ เนื้อ คอหัวอ่า เหนือ ก็เอิ้นหยังอ่ะ เหนือต้นเขานะครับเหนือดินประมาณสักเส้นหนึ่งนะครับในเส้นเหลือเส้นหนึ่งนี่ดีที่สุดเลยนะครับเขาจะได้ ฝุ่นได้ปุ๋ยพืชสดเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ ปุ๋ยราคาแพงนะครับเขาก็มาแก้ปัญหาลดต้นทุนโดยวิธีการ ตัดหญ้านะครับตัดเข่าหญ้าคันแท้ก็ตัดลงนะครับตัดปั้นลงนะครับเวลาฝนตกมันก็สิไหลลงใส่ไหนาคือเก่านะครับ ต้นหญ้าคือกันนะครับ หญ้านี่เขาก็คันมันยาวเขาก็ตัดสองเตี่ยวสามเตี่ยวนะครับปั้นลงให้มันย่อยสลายได้ไวนะครับเพื่อเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยนะครับซึ่งปุ๋ยพืชสดตัวนี้นะครับตามที่ประมาณการเมืองแล้วมันสิตกไร่ละประมาณบ่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดที่ใส่ได้โดนในนั่นนะครับแล้วก็อยู่ หน้าเฮา ได้โดนประมาณสามเดือนนะครับจนฮอดเขาสิ ตั้งท้องสิม่านสิทอกกุละนะครับอ่ะพี่น้องผู้ใดต้องการ อยากลดต้นทุนก็มาเบิ่งวิธีการแล้วกันนะครับ
เสาร์วันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมหกห้าครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ <coughs> ตกตั้งแต่ ตอนแรกทุ่มหนึ่งก็กลัว แต่คนคอยลิ้นซีแซะซีแซะมาเรื่อยๆครับ เขาหน้าที่มันแห้งๆนะครับก็เริ่มชุ่มชื้นขึ้นครับ น้ำน้ำแก่ให้หน้าก็เริ่มหงแล้ว <laughs> ก็สิเป็นไปตามธรรมชาติครับเพราะว่า เดือนกรกฎาคมสัปดาห์ที่สองผมก็เริ่มตัดหญ้าตัดเขาแล้ว ตอนนี้เป็นสภาพก่อนตัดนะครับหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยว อาทิตย์นี้สิตัดคันแท่ก่อนตัดถนนหนทางนี่ก่อนครับ เขาหน้าตามคันแท่ ตามคันนานี่ก่อนเรียบร้อยก่อนนะครับยังสิลงให้หน้าครับให้หน้ากับพ่อไตอ่าพ่อตัดแล้ว เหลืองแล้วครับ อันนี้เขาเอิ่น หญ้าพื้นหน่อยครับหญ้าพื้นหน่อยหญ้าพื้นหน้าเหลืองแล้วดอกเหลืองแล้วล้มแล้วฟังทั้งที ถือฝนล้มแล้ว คันนั้นเหลืองซ้ำนี่ก็ตัดได้ครับเนี่ย พื้นหน่อยมันเหลืองเหลืองซ้ำนี่ตัดเลยขันยังเขียวอยู่อย่าเป่าไปตัดครับ ยังเขียวคือหมองบริเวณ ตัดไม้ก็ขึ้นไม้อีกคือเก่าครับ แต่ว่าขันมันเหลืองแบบนี้ล่ะเนี่ย ขันเหลืองแบบนี้แล้วนี่ โอเคตัดได้เลยครับ ภาพรวมทั่วไปเหลืองหลายๆนี่นะครับ ตัดได้เลย ตัดแล้ว มันก็สิบ่ขึ้นอีกครับมันก็สิกลายเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยตัวมันเลี้ยงมันเองครับ ใบเลี้ยงใบครับตระกูลยูเรียใบเลี้ยงใบ ส่วนเลี้ยงหมากเขาก็จะค่อยหา ปุ๋ยมาใส่มันเอาครับ เดี๋ยว
เอาไว้เริ่มสตาร์ทวัน จันทร์วันอังคารนะครับตัดหญ้าคันแท้ เสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้อยู่ครับเสาร์อาทิตย์นี่ เสาร์ก็สิไป ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์ก็จะได้ไปประชุมจังหวัดเลยนะครับ ยังค่อยมาลุยกันครับเอาให้ เลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งครับปุ๋ยพืชสด
เรียบร้อย ให้ใหญ่เต็มๆครับ ให้ประมาณไรกว่า พี่น้องครับ เมื่อนี้วัน พุธที่สิบสาม กรกฎาคมหกห้าครับวันวิสาขบูชา มาตัดเขาครับ เริ่มตัดเขาแล้วเพราะสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคม เนื่องจากอะไรมันแก่แล้วครับหญ้าพื้นนี่ครับ หญ้าพื้น ตายแล้วเนี่ย บอกแก่แล้ว ปีนี้ ปุ๋ยยูเรียแพงครับ สอบละพันกว่าบาท ปุ๋ยต่างๆก็แพงหมดเลยล่ะ อ่า ก็เลยสิว่าได้ใส่ปุ๋ยยูเรียครับปีนี้ เพราะว่าใส่ตัวมันเลี้ยงมันเองครับ ก็คือพวกใบพวกหยังต่างมันหมดนี้ครับ มันก็ เดี๋ยวก็เน่าเปื่อยครับ ใบเลี้ยงใบครับตัวมันเลี้ยงมันเอง ไม่จำเป็นต้องซื้อ ปุ๋ยยูเรียครับ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ ปุ๋ยยูเรียก็ ใส่บ่กี่สอบครับ หน้าอยู่นี่ เฉพาะ พื้นที่มัดหยิบสามไร่ครับแต่ว่าตัว อ่า หน้าที่แท้ประมาณสิบห้าไร่ครับ ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียประมาณสามกระสอบผสมกับปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า ช่วงที่เอาเมล็ดแค่นั้นครับแต่ว่าช่วงนี้ ก็คือ อ่า ตัดเขาลงนะครับตัดเขาลงแล้วก็คันมีน้ำมากเขาก็โยน อี เอ็ม ครับเอา อี เอ็ม ใส่ให้มันเปื่อย ก็ยังเถอะเบิ่งว่าตัดแล้วจังมือเขาสิขึ้นนะครับหรือตัดจำปานนี่ เขาสูงเขางามปานนี่ตัดทิ่มเนี่ยมันสิขึ้นได้บ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามกันแล้วกันครับว่า ตัดแล้วจักมือเขาสิขึ้นตัดแล้วจักมือมันสิตายบ่นะครับมันสิเป็นจังไดนะครับปีนี้ผมสิลดค่าปุ๋ย เคมีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็หน้าตัวนี้เป็นหน้าอินทรีย์กระเทินนะครับหน้าอินทรีย์กระเทิน ก็สิใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับเพื่อเร่งเมล็ดในช่วงเดือนตุลานะครับในช่วงเดือนตุลาแค่นั้นนะครับว่านห่างๆไป แต่ว่าในตัวนี้นะครับ ก็สิมี เฟื่องนะครับเพราะเขาไถกบต่อเฟื่องแต่ฤดูแล้งนะครับ เฟื่องเน่ามันก็สิเป็นอาหารเป็นยูเรีย อาหารบำรุงลำต้นบำรุงใบนะครับ บำรุงรากต่างๆ ตัวนี้ตัดลงไปอีกนะครับ เทิงหญ้าเทิงเขานะครับม้วนลงใส่กันก็เน่า ก็เลี้ยงใบเลี้ยงต้นคือกันนะครับ ก็ตัวนี้สิอยู่ได้ประมาณสองเดือน นะครับสองเดือนสองเดือนก็กลัวสามเดือนด้วยซ้ำนะครับ เขียว อ่ะจะมาเบิ่งกันกันแล้วกันครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากเลียนแบบ อยากนำไปใส่นะครับอยู่หน้าหญ้าหลายๆนี่ตัดลงเลยครับคันแท่งเสียก็ตัดลงเลยครับ ตัดออก เดี๋ยวมันก็ เน่ามันก็ฝนตกฝนลงมามันก็สิไหลลงให้หน้าคือเฮาคือเขานะครับ อ่ะลองเบิ่งนะครับพี่น้องสิซอยประหยัดปุ๋ยอีกเยอะเลยนะครับ